จริงๆ ตอนนั้นน่ะเราไม่รู้หรอกว่าภาพมันจะขายในมุมในมุมไหนได้บ้าง ก็ได้มีโอกาสไปออกงาน แล้วก็ลองทำโปสการ์ดดู หมดแบบเราต้องรีบโทรหาร้านว่าเอ้ยของเติมทันไหมอะไรเงี้ย จริงๆ หลังจากที่เริ่มนิทรรศการมาเนี่ยค่ะ ก็รูปก็โซเอาไปหมด สามรูปค่ะ ถ้ารวมรูปกับกับ merchandise เนี่ยก็ประมาณหกหลักอยู่ เราสนุกกับการทำวาดรูปอะไรเงี้ยเราอยากรู้กว้างขึ้น เราก็ตัดสินใจไปเรียนงานออกแบบ คือเราเรียนศิลปะมาเนอะแล้วก็เออมันมันแบบสามารถไปยังไงต่อได้อีก เราก็ไปเลือกเรียนสถาปัตย์ต่อค่ะ เออ ก็จะได้เรียนทั้งฝั่งที่เป็นดีไซน์กับฝั่งที่เป็นงาน art เลยอะไรเงี้ยค่ะ พอจบมาสถาปัตย์ปุ๊บเราก็ไปทำงาน ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ค่ะ คือเหมือนเรารู้สึกว่าศิลปะมันเป็นเรื่องเดียวกัน ไม่ว่ามันจะอยู่บนอะไรอะบนสถาปัตยกรรมบนพื้นที่ อยู่บนภาพวาด อยู่บน product เรารู้สึกว่ามันมาจาก basic เดียวกัน คืองานออกแบบ แล้วก็เรื่องของการใช้งานหรือว่าเรื่องของแบบความสวยงามอะค่ะ เราว่ามันมาจากพื้นฐานเดียวกัน เริ่มต้นมาจากเออพิดรับงานจากแบรนด์ก่อนค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยก็คือเราเรียนออกแบบมาเนอะเราก็จะสามารถทำได้ทั้ง branding ทำได้ทั้ง product design อย่างเงี้ยค่ะพอทำแบรนด์ให้คนอื่นสนุก เราก็รู้สึกว่า เอ้ย เราลองทำของเราให้มันแบบดูเป็นแบรนด์ขึ้นได้บ้างไหม ก็เลยเกิดชื่อแบรนด์ขึ้นมาว่า PEACHFUL จุดเริ่มต้นของเพจก็คือเราอยากที่จะเก็บงานของเรา พอเราเริ่มลงรูปหนึ่งเนี่ย เออแล้วมีคนแบบคอมเมนต์ว่า เออเออชอบรูปนี้ มองรูปนี้เป็นแบบนี้ เราก็เริ่มรู้สึกว่า เอ้ย มันสนุก จริง ๆ ตอนนั้นน่ะ เราไม่รู้หรอกว่าภาพมันจะขายในมุมในมุมไหนได้บ้าง แต่พอเหมือนเราวาดไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วเหมือนกับเออตอนนั้นอะก็ได้มีโอกาสไปออกงาน เหมือนเราเอารูปไปตั้งเนอะแล้วก็ลองทำโปสการ์ดดู ก็ปรากฏว่า โอ้โห โปสการ์ดหมดแบบงานมีสี่วัน แต่ผ่านไปแค่ครึ่งวันเนี่ยหมดเลย หมดแบบเราต้องรีบโทรหาร้านว่า เอ้ย ของเติมทันไหมอะไรเงี้ย เออ เราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย เออ มันเริ่มเป็นรายได้ได้อะไรเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ภาพชัดเจนมา แต่พอดีว่าพอไปออก บี เค เค อะค่ะ เราก็ได้พบกับองค์กรหลายองค์กรเนอะแล้วก็ทั้งแกลเลอรี่ด้วยที่แบบเขาสนใจแนวงานของเราอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ติดต่อมาค่ะ พอเราเห็นว่าเฮ้ยมันมีโอกาสมากกว่าแค่การที่เราขายรูปรูปเดียวอะเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำ merchandise ดีกว่า จริง ๆ เรื่องธุรกิจก็ค่อนข้างหนักใจเหมือนกันสำหรับเด็กสายดีไซน์ แล้วก็เด็กเด็กที่ทำงานวาดรูปอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเราไม่รู้อะว่าเราจะตั้งราคายังไง เออเราไม่รู้ว่าแบบเอ้ยเราจะต้องโฆษณายังไง เราจะต้อง พี อาร์ ยังไง ตอนนั้นก็อาศัยการคุยปรึกษาจากคนที่เขามีความรู้เรื่องนี้อะค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ ช่องทางการขายของ PEACHFUL เนี่ยก็จะมีตามร้านที่เป็นร้านขาย merchandise ในแกลเลอรี่ค่ะ ก็มีทั้ง The Gallery Shop นะคะที่ River City ค่ะ แล้วก็ตัว Happening นะคะ ตอนนี้อยู่ที่หอศิลป์ค่ะกรุงเทพค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีนำไปฝากขายที่ร้าน ไอ เอฟ Store ด้วยนะคะ ที่มีสาขาที่มาบุญครองค่ะ ช่องทางของพีทเองนะคะ ที่ PEACHFUL Studio นะคะ ทั้ง Facebook ไอ จี นะคะ แล้วก็ ไลน์ Shop เลยค่ะ จริงๆ หลังจากที่เริ่มนิทรรศการมาเนี่ยค่ะ ก็รูปก็โซเอาไปหมดเลยสามรูปค่ะ ถ้ารวมรูปกับกับ merchandise เนี่ยก็ประมาณหกหลักอยู่ค่ะ เออสำหรับ PEACHFUL อธิบายเป็น สอง มุมแล้วกันเนาะในมุมของการแสดงงานที่เป็นแกลเลอรี่อะค่ะ อันนี้ก็ยังอยากทำอยู่คือรู้สึกว่าคือตัวเองเป็นอย่างที่บอกว่าชอบวาดรูป แล้วก็ชอบคิด experience ในการที่คนเข้ามาดูงานอะไรอย่างเงี้ยส่วนในอีกมุมนึงเนี่ยในมุมของการ collab กับแบรนด์ต่างๆเนาะเอออันนี้ค่ะก็มีแผนที่จะ collab เหมือนกันค่ะ จะได้นำลายเส้นเราเนี่ยไปลองลง product ดูลองทำกับ product design ต่างๆ ดูอะค่ะ แล้วก็สร้างเป็นเหมือนทำเหมือนเป็นการถ่ายทอดแบรนด์ในอีกมุมหนึ่งด้วยค่ะ พีชมีความเชื่อว่าจริงๆชีวิตเราเหมือนจุด เราอาจจะไปอยู่ในจุดที่เราแบบเออเราเราไม่มั่นใจ เราไม่รู้ว่าเออสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันมันใช่หรือเปล่ามันจะนำไปสู่อะไร แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจุดนะคะเวลาต่อมันมันจะเป็นเส้น พีชก็อยากให้ทุกคนลองดูลองดูไม่ว่าจะอยู่ในจุดไหนของชีวิตอะก็แค่ทำให้ในสิ่งที่เราชอบหรือแบบทำให้ดีที่สุดในจุดนั้นก่อน แล้วมันจะเป็นเส้นเองค่ะ